โคบังวะค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านซูชิจิโร่ค่ะ อยู่ที่เชียงใหม่ค่ะอ่าเราวันนี้เราจะไปทานอาหารญี่ปุ่นกันนะคะ ซึ่งที่ร้านซูชิจิโร่เนี่ยเป็นอาหารญี่ปุ่นที่แบบราคาไม่แพงนะคะ รสชาติดี ผลิตภัณฑ์ก็ดีนะคะ วัตถุดิบที่นำมาใช้ก็ดี แต่ว่าเป็นอ่าร้านที่แบบว่าไม่ไม่ไม่ชาร์จ service มากมายเนาะแต่ว่ารสชาติดีเลยทีเดียวเลยค่ะ ก็ที่นี่คนญี่ปุ่นมากินกันเยอะค่ะ ไม่เชื่อดูได้ค่ะ ลอง pan ไปสิคะดูคนญี่ปุ่นมากินกัน อา เห็นไหมคะ พอแล้วเถอะกลับมา เห็นไหมคะ ร้านนี้นะคะ ถึงจะไม่หรูหราอะไรมาก แต่เป็นร้านญี่ปุ่นเล็กๆ น่ารักๆแต่ว่าอ่าคนมาทานเยอะแล้วก็รสชาติดีค่ะ เรามาดูเลยค่ะว่าเมนูวันนี้เรามีอะไรบ้างอานี่เลย เมนูแรกค่ะ อะฮะเทมปุระกุ้งค่ะ อือฮึ เห็ดเข็มทองผัดเนย ยำสาหร่าย กินให้ดูกินให้ดู อ๋ออืม อร่อยค่ะ อืมเดี๋ยวเราไปดูต่อกันว่าเมนูต่อไปคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งค่ะ ค่ะสำหรับเมนูต่อไปนะคะที่เราสั่งมานะคะก็คือนี่เลยค่ะเป็นซาซิมิ กับอ่าข้าวห่อสาหร่ายแล้วก็ข้าวปั้นหน้าต่างๆนะคะจัดมาอยู่ในรูปของปิ่นโตค่ะก็คือเป็นแบบ อ่าซาซิมิและข้าวปั้นหน้าต่างๆรูปปิ่นโตค่ะเสิร์ฟมาด้วยเสิร์ฟพร้อมด้วยกับนี่เลยมิโซะซุปร้อนๆอื้อฮือ เห็นไหมคะอย่าลืมนะคะเราจะต้องมาทานกันที่นี่ค่ะ ซูชิจิโร่ค่ะอยู่ถนนห้วยแก้วนะคะอยู่อ่าใกล้ๆก่อนถึงนิมมานนี่เองค่ะง่ายๆเลยบอกว่าอยู่แถวตลาดฟ้าธานีเก่านะคะซูชิจิโร่ค่ะอาต่อไปนะคะเมนูต่อไปกำลังมาแล้วค่ะ อา อาแล้วก็อีกเมนูหนึ่งค่ะ ปึ๊บเห็นไหมคะ อืม ซาบะย่างซีอิ๊วค่ะ อร่อยรสชาติดีราคาไม่แพง อือฮึและเชฟก็ original จากญี่ปุ่นเหมือนกันค่ะ บริการดีไม่มีชาร์จนะคะที่นี่ส่วนมากลูกเรือนักบินอะไรก็ชอบมาทานด้วย นะคะยังไงก็อย่าลืมแวะมานะคะมาเชียงใหม่อยากทานอาหารญี่ปุ่นอร่อยๆชิลๆถ้าไม่มายเรื่องแบบ อ่าความหรูหรามากมายนะคะที่นี่ได้เลยค่ะซูชิจิโร่ค่ะสำหรับวันนี้ก็ บาย ありがとうございます。